สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าถ่ายคลิปเอาไว้ <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าเขาเห็นเขาเอ่อเล่นอยู่คนเดียว โหนไปโหนมาแบบนี้น่ารักดีนะคะ ก็เลยถ่ายเขาไว้นะคะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะฟินอะไรนักหนานะคะ แค่ของเล่นอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะ นุกก็ว่าจะเอา <coughs> จะเอาเปลผ้ามา มาเกาะให้เขาอยู่นะคะ แต่วันนี้ว่าจะเอาเขาออกไปรับสูดอากาศข้างนอกแล้วล่ะค่ะ ไปให้เขาเอาไป ไปกรงข้างบ้านนะคะ เอาไปกรงข้างบ้าน แม่เขาก็มามองตรงหน้าต่างนะคะ เนี่ย เวลาเอาผ้าขึ้น ผ้าม่านขึ้นน่ะ แม่เขาได้ยินเสียงลูกเขาร้อง <coughs> แม่เขาก็ อ่า ขึ้นมาปีนตรงกรงของ <coughs> เด็กๆ พวกชบานะคะ แล้วเขาก็มามองดูลูกเขา เขาเป็นห่วงลูกเขามากนะคะ <coughs> น้อง น้องแมว แม่ แม่แมวเขา แม่แมวพวกนี้เนี่ย ที่เอาไปทำหมันมาเนี่ย เขาเป็นห่วงลูกเขามากนะคะ ตัวเนี้ย ตัวคล้ายๆแม่เฟื่อง แต่ว่าสีจะอ่อน ตัวน้ำตาลน้ำตาลนะคะ หน้าตาเขาน่ารัก น่ารัก แม่เขานะคะ เนี่ย แผล แผลพวกเขาก็ดีแล้วนะคะ แผลพวกเขาก็ดีแล้ว เขาจะเฝ้าลูกไม่ห่างเลยค่ะ เขาจะเป็นห่วงลูกมาก จริงอยากให้เขาได้ ได้อยู่ด้วยกันแล้วล่ะค่ะ แม่กับลูก แต่ว่าก็เป็นห่วงเรื่องแผลนะคะ เรื่องแผล แต่ แต่ดูแล้วแผลก็แห้ง แต่ว่ายังไม่อยากให้ลูกๆไปรุมแม่นะคะ นั่นไม่รู้ ไม่รู้จะโหนอะไรนักหนานะคะ <laughs> ตัวนี้แหละค่ะที่ขอบตาแดง นุกก็ให้กินยา ให้กินยาฆ่าเชื้อนะคะ เดี๋ยวจะป้อนยาละ ออกมาข้างนอกก็จะเป็นไอ้สา สามแสบซ่านะคะ แม่ของเขาก็ทำหมันแล้วก็นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ นั่งเฝ้าลูกอยู่ตรงนั้นนะคะ แม่ตุ้มนะคะ ให้เขาชื่อตุ้มนะคะ ค่ะ เนี่ยลูกของเขา ลูกของเขาดูดีแข็งแรงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าท่านใดที่รักน้องอยากจะดูแลน้อง นุกก็ไม่ขัดนะคะ นุกก็ไม่ขัดศรัทธาว่าอยากจะดูแลน้อง อยากจะรับน้องไปดูแลเงี้ย น้องดูดีนะคะ น้องดูดี น้องแข็งแรงนะคะ พวกนี้ เล่น กระโดดโลดเต้นหยอกกันนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทำวัคซีนไปแล้วหนึ่งเข็มนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีเมตตาให้ทำ เข็มที่สองนี่ก็ ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้ละ นกจะไปดูวันที่อีกว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ เข็มที่สองพวกเขา ถ้าครบสามเข็มปุ๊บก็สบายใจแล้วค่ะ ว่าน้องจะได้มีภูมิต้านทานร่างกาย จะได้ลดความเจ็บป่วยหรือไม่เจ็บป่วยเลยนะคะ พวกนี้เขาอยู่กับนุกตั้งแต่ยังไม่ลืมตานะคะ เขาก็เลยดูแบบดูดีค่ะ ดูดี ดูแบบได้อยู่แบบสะอาดสะอ้าน ได้ ได้กินนมแม่เต็มที่ได้อันเนี้ยประมาณนี้แหละค่ะ สาม <coughs> สามแสบซ่า วันนี้ก็อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม ก็อยู่กับเด็กๆนะคะวันนี้ เนี่ยถ่าย ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับการกดไลค์คอมเมนต์บางท่านแชร์ให้ ต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะ คือ คือเจตนาของนุกก็ ก็อยากให้เด็กๆอ่ะได้อยู่ได้กินนะคะ เจตนา แต่ว่าก็ขอบพระคุณในความเมตตาทุกความห่วงใยนะคะ ทุกกำลังใจแล้วก็ทุกอ่าคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ บางท่านก็แชร์ให้ นุกต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ แค่รับชมรับฟังนุกก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ยิ่งกดไลค์กดแชร์ ยิ่งคอมเมนต์นุกยิ่งดีใจมากกว่าเก่านะคะ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูชมความน่ารักของเด็กๆกันต่อ นุกก็จะได้ไปทำงานบ้านบ้างนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ